สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับต้นปรงทะเล ไม้ยืนต้นที่พบได้ทั่วไปตามชายหาดของประเทศไทยครับ ต้นนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นต้นไม้แห่งความสงบ เพราะมันเจริญเติบโตได้ในพื้นที่ที่มีลมทะเลและดินเค็ม ทนต่อสภาพแวดล้อมที่แห้งแล้งได้ดีครับ ในคลิปนี้เราจะพาไปชมลักษณะเด่นของต้นปรงทะเล ทั้งลำต้นใบและดอก รวมถึงความสำคัญของมันต่อระบบนิเวศในพื้นที่ชายฝั่งครับ ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักนั้น เรามารู้จักชื่อวิทยาศาสตร์กันนะครับ ชื่อวิทยาศาสตร์ แอโครติคัม ชื่อวง เทอริดาซีอี เริ่มกันที่ลำต้นของต้นปรงทะเลครับ ต้นนี้มีลำต้นใหญ่และแข็งแรง ผิวเปลือกมีลักษณะขรุขระ สีเทาหรือสีน้ำตาล มีรากแก้วลึกและรากแขนงกระจายเพื่อยึดดิน ทำให้มันยืนต้นได้มั่นคงแม้ในพื้นที่ที่มีลมแรง ด้วยโครงสร้างของลำต้นและรากแบบนี้ ทำให้ต้นปรงทะเลเหมาะสำหรับปลูกเพื่อป้องกันการกัดเซาะชายฝั่ง และยังให้ร่มเงาแก่พื้นที่โดยรอบด้วยครับ ต่อมาคือใบของต้นปรงทะเลครับ ใบมีลักษณะหนา รูปรี หรือรูปไข่ สีเขียวเข้ม ผิวใบเรียบและเป็นมันเงา ใบเหล่านี้ช่วยลดการคายน้ำของต้นไม้ในสภาพอากาศที่ร้อนและแห้ง แล้วยังช่วยกรองฝุ่นละอองในอากาศอีกด้วย ใบหนาและแข็งแรงของต้นปรงทะเลยังช่วยลดแรงลมทะเลที่พัดเข้ามาในพื้นที่ ทำให้มันกลายเป็นกำแพงธรรมชาติที่ทรงพลังครับ และนี่คือดอกปรงทะเลครับ ดอกของมันมีสีขาวหรือขาวนวล รูปทรงคล้ายระฆัง และมีกลิ่นหอมอ่อนๆ ดอกจะบานมากที่สุดในช่วงต้นฤดูฝน ซึ่งเป็นช่วงที่ต้นได้รับความชุ่มชื้นเต็มที่ ดอกปรงทะเลยังมีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศครับ เพราะมันช่วยดึงดูดผึ้งและแมลงผสมเกสร ทำให้พืชชนิดอื่นในบริเวณนั้นเจริญเติบโตได้ดีขึ้นด้วย ต้นปรงทะเลเป็นไม้ที่ปลูกง่ายและดูแลง่ายมากครับ เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่มีเวลาดูแลต้นไม้มากนัก เพราะมันสามารถเติบโตได้ดีในสภาพดินที่หลากหลาย เช่น ดินทรายหรือดินเค็ม และยังทนต่อความแห้งแล้งได้เป็นอย่างดี สำหรับการดูแล ในช่วงแรกปลูก ควรรดน้ำเป็นประจำสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง เพื่อช่วยให้รากตั้งตัวได้ดี แต่เมื่อโตเต็มที่แล้ว ต้นนี้แทบไม่ต้องการน้ำมากเลยครับ แค่ให้มีความชื้นในดินเพียงพอ ก็เพียงพอการตัดแต่งกิ่งเป็นอีกหนึ่งวิธีดูแลที่สำคัญ หากมีกิ่งแห้งหรือเสีย ควรตัดออกเพื่อกระตุ้นการเจริญเติบโตของกิ่งใหม่ และยังช่วยให้ต้นดูโปร่งสวยงามมากขึ้นครับ สิ่งที่ควรระวังคือ อย่าปลูกในพื้นที่ที่มีน้ำขัง เพราะรากของต้นปรงทะเลไม่ชอบความแฉะมากนัก หากปลูกในพื้นที่ชายฝั่ง ควรเลือกจุดที่น้ำระบายได้ดีครับ หากดูแลตามนี้ รับรองว่าต้นปรงทะเลจะเติบโตแข็งแรง และช่วยเพิ่มความร่มรื่น และสวยงามให้กับบ้าน หรือพื้นที่ชายฝั่งของคุณแน่นอนครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ